เราพบอะไรเราทำอะไรใน้านแล้วจะปจะั่ชาเชนเกอรกันกเข้าปฏิบัติการเลยครับขอบคุณครับย่านะครับเชงเตอรกักรถจักรยนแล้วก็รถจักรยานยนต์ในพื้นที่นะครับซึ่งผู้ต้องหาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวกะบีนะครับเคยมีประวัติก่อเหตุลักษณะนี้มาสองครั้งแล้วนะครับที่พื้นที่จังหวัดตันบ้านะจะมีรถนำเนี่ยเพื่อดูต้นทางนะครับดูลาดเรา <S <S เปิดประตูแล้วก็ต่อดสายตรงนะครับ ก่อนที่จะขโมยออกมาเนี่ยเขาจะเข็นรถออกมาจากตัวบ้านนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังในเจ้าของเป็นรถเคลียร์เส้นทางแล้วก็มีรถที่ถูกขโมยเนี่ยขับตามมานะครับขโมยใาเขามาขายแค่สามหมื่นนะครับแล้วคนมาขายในตลาดซึ่งเกี่ยวกับยาติดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับเราได้ติดตามกลับคืนมาเนี่ยเป็นรถยนต์สามคันนะครับ แจ้งหายไปที่วังวิเศษหนึ่งคันนะครับรับปุดนเอาคือคันนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มีวังวิเศษอีกคันหนึ่งท่านมูวงชานะครับโดยท่านผู้การเนี่ยมีนโยบายให้กวาำทั้งหมดนะครับมีพยานหลักฐานถึงเอาบุดนะครับไม่ว่าใครนะครับแล้วก็เราก็ไปขยายเพิ่มเติมนะครับก็ได้มอไซค์นะครับอันนี้นะครับก็มีทีนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของ คนคนที่ย่ก็บคือคนที่ทำเรื่องุปกคืนซึ่งไปสร้างความเดือดร้อนเดใช้เด็กๆเนี่ยเป็นคนชี่นุ่งมั่นคืออายุยังน้อยจะย่อยชนนะ่ใช่เด็กอจะรอนะับแต่ก็ไปจะตาได้ตอนนี้ก็คือแปดันหรือลอาตรวจสอบว่าเป็นรถสายหรือรถองแจ้งหาที่เดกันบ้างครับแล้วก็ได้คือสื่อบอกประมาณสักแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ล็อกจอดในที่ที่ไม่ปลอดภัย ก็สงสารเจ้าของแต่เดี๋ยววันนี้ไม่ทราบว่าเจ้าของผู้ชายครับเด,เดี๋ยวก,การจกณกรรมมาครับทั้งส่วนก็จะถกจับกรนท,ทั้งส่วนก็จะถอดเอาสิงค้าคัญไปที่ดูที่เอาไปสามารถขายได้งด่ายนะครับส่ว่วแค่น,นี้นะครับเจ้าของมาแล้วครับไม่ทราบไปแจ้งเชิญเจ้าของรถเลยครับรับรถกินเชยบจุงสีนะครับสี่คนจนมีอะไรจะสอบถามกิมเชยสิบจุีครับเดี๋ยวบ

我。